สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ ที่จริงวันนี้ป้ากิ๊กจะพาไปให้ฮอร์โมน แล้วก็ให้ปุ๋ย ผักในสวนนะคะ แต่ก่อนจะไปให้ฮอร์โมนให้ปุ๋ยผักในสวนป้ากิ๊กจะปลูกหอมแย้พอดีเลยค่ะ หอมแย้ หรือว่าผักสะแงะนะคะ เมื่อวานก็มี แฟนคลับนะคะ คอมเมนต์มาถามป้ากิ๊กว่าซื้อที่ไหนป้ากิ๊กก็บอกว่าซื้อที่ร้านนะคะ ร้านเกษตรก็เป็นซอง แต่ว่าซองก่อนๆของป้ากิ๊กเอาไปทิ้งหมดแล้ว ที่หน้าซองเขาจะเขียนว่าหอมแย้นะคะ หอมแย้ แต่ว่า ภาษาชาวบ้านเราเราเรียกว่าผักสะแงะ ผักสะแงะ ผักอีแงะ อันนี้ ของป้ากิ๊ก เป็นของพื้นบ้านนะคะ ที่เขาเก็บไว้ ไม่ได้เป็นซอง พอดีน้องเขากลับบ้านต่างจังหวัดที่จังหวัดเลยค่ะเขาก็เอามาฝากป้ากิ๊กก็ลองปลูกไปครั้งหนึ่งแล้ว งอกดีมากเลย ทีนี้จะมาคุยเรื่อง อากาศ ที่เขาชอบแดดที่เขาชอบนะคะ ถ้าปลูกในสวนอย่างเงี้ยแดดรำไรเขางอกดีแต่ว่าเขาจะไม่โตค่ะ ต้นเขาจะเล็ก เส้นเล็กๆแล้วก็ไม่แข็งแรงผลสุดท้ายก็ทยอยตายไปทีละนิด เหลือไม่กี่ต้น แต่ถ้าออกแดดนะคะ อันนี้ป้ากิ๊กปลูกนิดเดียวหยิบใส่ถุงดำเล็กๆนะคะ หยิบใส่ถุงดำแล้วก็ลองเพาะดูงอกดี แล้วก็ปล่อยไว้ให้ถูกแสงแดด เจริญเติบโตดีมากป้ากิ๊กก็เลยเอามาใส่กระถางใบนี้ มันก็เลยมีนิดเดียวนะคะเพราะว่าหยิบไปนิดเดียวทดลองค่ะเป็นการทดลองทดลองเพาะในถุงดำ แล้วก็ผลออกมาอย่างเงี้ย ทีนี้เก็บไว้นานแล้วพอสมควรหลายเดือนแล้วนะคะ กลัวเมล็ดจะ อัตราการงอกจะไม่ดีเนาะ ก็เลยจะเอามาปลูกซะ ปลูกหน้าหนาวเรานี่แหละ จะเพาะในกระบะแล้วก็ จะไม่เพาะ ในร่มนะคะจะออกแสงแดดรำไรไว้ทันทีเลย พอเขางอกเราก็จะตั้งไว้อย่างนั้นสักพักหนึ่งแล้วก็ออกแดดจัดเลย ถ้างอกแล้วโตแล้วก็จะอัปเดตให้ดูทีนี้วันนี้ก็จะพามาเพาะดูนะคะว่าเพาะยังไงเพาะง่ายมากเลย ดินก็ใช้ดินธรรมดานะคะ ไม่ต้องไปเอาดินที่เป็นพิสมอสเป็นอะไรทั้งนั้นอะดินธรรมดาของเราเนี่ยแต่ว่าร่อนหน่อยนึง ป้ากิ๊กก็ร่อนละแล้วก็ผสมปุ๋ยคอกก็ร่อนมาด้วยกันด้วย อันนี้มันเหลืออยู่ของเก่านิดนึงพอดีกาบมะพร้าวนี่เอาใส่ตรงที่เขามีรูค่ะ กระบะมีรู ป้ากิ๊กเจาะไว้หกจุดก็เลยเอาโปะโปะไว้เฉพาะที่เป็นรู ดินมันน้อยไปหน่อยก็จะเติมลงไปอีก อันนี้ ไม่เรียกว่าการเพาะนะคะเรียกว่าการปลูกไปเลย หว่านเมล็ดในนี้บางๆจะไม่หว่านหนาแล้วก็ปลูกในนี้ เลี้ยงไปจนโตเอาไว้ถอนกินทีเดียวเลยไม่ต้องย้ายต้นกล้าละ เราทดลองแล้วเขางอกดี เพราะฉะนั้นปลูกในนี้ได้ทันทีเลย เยอะมากเลยค่ะ เนี่ยเมล็ดเล็กๆเงี้ย ก็จะไม่ใส่แน่นจนเกินไปเดี๋ยวต้นไม่โตเนาะ คล้ายๆกับเมล็ดขึ้นช่ายนะคะ ต้นก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยเมล็ดก็เหมือนกัน การกินก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้ใส่แกงหน่อไม้ใบยะนางอร่อยมากหอมมากๆเลยค่ะ กินเป็นผักสดได้นะคะ กินเป็นผักสด หรือว่าใส่ยำใส่อะไรก็กลิ่นก็ต่างกันหน่อย แต่ใส่แกงหน่อไม้ใบยะนางนี่สุดยอดก็ได้กลิ่นแล้วนะคะ บ้านไหนแกงเนี่ย ได้กลิ่นนี่อยากทันทีเลย น้ำลายหกน้ำลายไหลเลยค่ะ หอมแย้เนี่ย หายากนะ จะมีแต่บ้านนอกที่เขาเขาเก็บพันธุ์ไว้ แล้วเขาปลูกเอง ไว้ใส่แกงหน่อไม้ใบยะนางโดยเฉพาะเลย ต่างจังหวัดจะไม่ทำอย่างอื่น แต่ของเราเอาไปผัดใส่ปลาใส่อะไรก็ได้หมดนะคะ กินเป็นผักสดทุกอย่าง จิ้มน้ำพริกอะไรก็ได้ แค่นี้นะคะ แล้วก็เอา เดี๋ยวค่อยรดน้ำ เดี๋ยวเม็ดจะกระเด็นกระดอน เอาฟางกลบสักหน่อยนึง ถ้าไม่มีฟางก็รดน้ำเป็นฝอยๆ เอาฟอกกี้นะคะ พ่นนานๆหน่อยก็ได้ แล้วก็รดไม่กี่วันก็จะงอก แต่จำพวกเมล็ดผักต่างๆที่เล็กๆเนี่ย จะช้ากว่าเมล็ดผักที่โตนะคะ เมล็ดผักที่โตนี่จะงอกเร็วกว่า ไล่ตั้งแต่เมล็ดฟักทองน้ำเต้าอะไรลงมานะคะ ถั่วพลู เมล็ดใหญ่ๆนี่จะจะงอกเร็วมากเลย แล้วยิ่งเล็กเท่าไหร่นั้นก็จะยิ่งงอกช้ามาก อันนี้คือธรรมชาติของเมล็ดผักตามที่ป้ากิ๊กปลูกมาเนาะแค่นี้นะคะ เราก็จะไปตั้งไว้ที่ร่มรำไร แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นให้เขางอก เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาตัวนี้ให้ดู เห็นไหมคะ เหมือนขึ้นช่ายเลย อันนี้ก็เหมือนเลย วันนั้นให้ดูซองแล้ว บังเอิญเอาซองไปเก็บแล้วนะคะ เซรารี่ เซโรรี่ ไม่ใช่เซโรรี่ค่ะ ต้นเหมือนขึ้นช่าย แต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายใบให้ดู เหมือนขึ้นช่ายยักษ์ค่ะ ต้นเบิ่มเลย แล้วก็มีขายที่แมคโครนะคะ เขาใส่ถุงต้นสองต้นแพงมากเลยค่ะ ป้ากิ๊กลองเพาะดูดูขึ้นสิเนี่ยขึ้นเพียบเลย โอ้โหถ้าปลูกนี่ไม่รู้จะปลูกยังไงหวั่นไหว ขึ้นเหมือนกับขึ้นช่ายที่ป้ากิ๊กเพาะเลยค่ะ ยุบยับไปหมดเลยไว้ให้โตเป็นใบแล้วก็จะแยกปลูก ต้นใหญ่มากจริงๆค่ะ ต้นเขาลำต้นเขาเท่าหัวแม่มือเราเลยนะคะ แต่ละกิ่งแต่ละก้าน และเป็นผักที่มีประโยชน์มากลองไปเปิด YouTube ดูนะคะเปิดไอ้ Google ดูค่ะเปิดดูว่าคุณสมบัติของเขาเขามีสารอาหารอะไรบ้าง ลองเปิดดูค่ะเซโรรี่นะคะ อันนี้ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปให้น้ำผักกันให้ฮอร์โมนผักให้ปุ๋ยกันนะคะ ป้ากิ๊กจะให้ ฮอร์โมนหรือว่าให้ปุ๋ยนะคะปุ๋ยที่เราหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพ หมักไว้อันนี้จะหมดถังแล้วค่ะ หมด เห็นไหมเป็นวุ้นข้างหน้าเป็นวุ้นค่ะ จะหมดถังละ ป้ากิ๊กก็ตวงออกมาแปดช้อนนะคะน้ำยี่สิบลิตร สองช้อนต่อน้ำห้าลิตรค่ะเราก็จะผสมไปเลย อันนี้ถือว่าบางๆนะคะสีก็ออกเหลืองนิดๆแล้วเราก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมไปด้วย พอๆกันนะคะก็ประมาณแปดช้อน กะกะเอาเท่าๆกัน อันนี้คือการให้ปุ๋ยเขา ใครไม่มีน้ำหมักชีวภาพก็เป็นฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ทำเอาเองนะคะง่ายๆมีตัวไหนก็ได้ค่ะใช้ได้หมด เสร็จแล้วเราก็ไปรดถ้าสมมติว่าเป็นต้น เป็นต้นอย่างนี้เราก็รดไปเลยนะคะถ้าต้นเล็กๆก็ควรจะเอาใส่ขวดใส่บัวรดน้ำ เล็กๆ ต้นหอม เนี่ย ต้นหอมนี่ดีมากเลยเหมาะกับไอ้น้ำหมักชีวภาพเขาบอกว่า มันแก้ อะไรเชื้อรงเชื้อราในดินดีมาก ทำให้ต้นหอมไม่เน่า อันนี้ต้นผักกาดที่จริงก็เปลี่ยนได้แล้วเนี่ยโยกเยกละต้องใส่ถุงใบใหญ่ๆเพราะว่าต้นเขาจะ ต้นเขาจะห่อนะคะผักกาดเนี่ยถ้าโตแล้วก็จะห่อ ราดตามใบไปด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นพวกผักชีเล็กๆอย่างนี้เราก็เอาขวดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวป้ากิ๊กจะเอาขวดใส่น้ำมารดนะคะ ผักชี อันนี้ก็ผักชีเราก็หาขวดเจาะรูนะคะ ใครมีบัวรดน้ำเล็กๆก็ได้ ป้ากิ๊กมีบัวใหญ่ยกไม่ค่อยไหวค่ะมันหนัก จะไปซื้อบัวเล็กๆอันเล็กๆมายก สี่ห้าลิตรอย่างเงี้ย สิบลิตรเนี่ยไม่ค่อยจะไหวละ ยกได้แต่ว่ามัน มันแพ้แรงเราเนาะ คนแก่ ไม่อยากยกของหนักๆป้ากิ๊กปลูกผักก็ปลูกเล่นๆไปเพลินๆไปไม่ได้ทำงานหนักอะไรนักหนา หิ้วของเบาๆนะคะ ถ้าทำงานหนักมันไม่เหมาะกับสุขภาพของเราร่างกายของเรา เอาเท่าที่เราทำได้ เอาเรดโอ๊ก ถึงจุดนี้แล้วนะคะ ข้ามข้ามมาถ่ายหมดไม่ไหว เดี๋ยวคลิปยาวเกิน อันนี้ต้นเล็กๆ มะเขือเทศ ต้นเล็กต้นน้อยนี่ให้หมดเลย เวลาให้ฮอร์โมนจะให้ทั้งสวน ถ้าต้นกล้าเล็กๆนะคะ ให้อายุสักสิบห้าวันขึ้นไปค่อยให้เขา เนี่ยยาวเฟื้อยแล้วสงสัยจะต้องแยกใส่ถุงแล้วล่ะ ต้นเขายาวสูงเกินไป เป็นธรรมชาติของเขา สวิตชาร์จจะเป็นอย่างนี้ เพาะทีไรก็ต้นยาวย่งเย่ง ทั้งๆที่อยู่แดดนะคะ ไม่ได้อยู่ในร่ม ทีนี้ฮอร์โมนสำหรับ พวกที่ให้ดอกให้ผล เราก็จะให้อีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ได้ให้เหมือนกันนะ อันนี้น้ำห้าลิตร เมื่อกี้ก็เตรียมมาแล้วน้ำ ฮอร์โมนผลไม้ต่างๆนะคะ ผลไม้นี่ก็คือสามอย่างขึ้นไป ก็ใส่สัก อันนี้ สิบลิตรค่ะ น้ำสิบลิตร ไม่ใช่ห้าลิตร สิบลิตรก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณแค่นี้ เราก็ ให้มะเขือ เขามีพวก ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ให้ดอกให้ผล ถั่วพลู ถั่วพลูนี่ก็เมื่อกี้เตรียมมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ใส่น้ำหมักผลไม้เหมือนกันนะคะ เราจะเอามาพ่นอัตราส่วนก็เท่าๆกัน คือใส่ไว้แล้ว เตรียมไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็พ่น พ่นทางใบทางที่เขากำลังจะออกดอกออกช่อให้เขา ช่วงที่ไม่มีแสงแดดอย่างนี้นะคะ นี่ก็ไม่มีแสงแดดแล้ว แสงแดดจะหมดแล้ว ช่วงเย็นแล้วค่ะ พ่นไปเลยอาทิตย์ละสองสามครั้งยิ่งดีค่ะ ขยันขยันเนี่ย ติดฝักดีแล้วก็ ถ้าอยากไล่มาลงแมลงก็ใส่น้ำส้มควันไม้ผสมเข้าไปค่ะ เมื่อเช้าป้ากิ๊กมาพ่นละน้ำส้มควันไม้เห็นเพี้ยมาเกาะหน่อยๆ ก็เลยรีบจัดการซะ เนี่ยถ้าเราพ่นให้เขา เขาก็จะติดฝักออกเคยปลูกแล้วเอาน้ำส้มควันไม้กับ น้ำหมักชีวภาพของเราที่หมักเกี่ยวกับฟักทองอะไรมาพ่นนะคะ โหติดดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาจะออกทุกข้อเลย เนี่ย แต่ละข้อแต่ละข้อนี่จะมีดอกทุกข้อเลยค่ะไม่เว้นเลยค่ะป้ากิ๊กมาดูแล้วออกทุกข้อเลยเส้นที่มีที่ออกดอกแล้วจะมีอยู่สามต้นที่ขึ้นไปนะป้ากิ๊กเพาะสามเมล็ด ก็มีแตก แต่ละเมล็ดก็มีการแตกกิ่งก้านสาขาออกมาบ้างแตกหน่อเนาะแล้วก็พันพันกันขึ้นมาก็เลยมีหลายต้น แล้วตอนนี้กำลังเพาะถั่วพูสีม่วงไว้ค่ะงอกแล้ว เพาะไว้สามถุง เดี๋ยวก็จะหาที่ตั้งละ อันนี้คือการให้ฮอร์โมนนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จ ต้นมะขงมะเขือก็ให้เหมือนกันค่ะ ให้ฮอร์โมนทางใบ ออกดอกแล้วค่ะดอกสีม่วงโผล่แล้วเมื่อวานนี้ยังไม่โผล่ ดอกเล็กๆกำลังออกเยอะเลย ให้ฮอร์โมนเขา อย่าลืมนะคะฮอร์โมนพวกนี้ต้องเป็น พวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแค่นั้นค่ะตัวกลางตัวหลัง อ่าโอเคนะคะ เสร็จแล้ว ก็ น้ำที่เหลือนี่ก็ เอาไปพ่นตัวอื่น ไล่ตามสวนไปเมื่อกี้ก็จะเก็บไปพ่นต่อกันแล้วกันคลิปนี้ยาวแล้วก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ป้ากิ๊กด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ